ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Nissan Cefiro ปี สองพันสี่ นะครับผม อดีตรถหรูในยุคนั้นกันเลยนะครับ ราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ นี่ครับภายในก็ยังสวยหรูนะผม มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสนะครับ เบาะหนังกระจกไฟฟ้า เบาะสะอาดทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับผม Nissan Sunny Cefiro นะครับผมขออภัยนะครับ ไม่ใช่ Nissan Sunny นะครับ เป็น Nissan Cefiro นะครับ ปี สองพันสี่ เอ สามสิบสาม นะครับ เครื่อง สองพัน ปี สองพันสี่ เกียร์ออโต้ airbag ม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวหลังสวยไม่มีชนหนักเลยนะครับ เจ้าของบอกว่าถ้ามีชนเอามาคืนได้เลยนะครับผม รถขับนิ่มมากนะครับ ขับนิ่มนวลมาก แอร์หนาวกันเลยทีเดียวนะครับ เครื่องเกียร์ดีภายในสวยวิ่งไม่เยอะนะครับผม ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดต่อนัดรถก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ